นี่ใส่นี่ น้อง ใส่นี่หมดเลย เข้า
ตาไปนั่งกินเลยพ่อ
ขนมปังเหรอ ทำไมอ่ะลูก ใครย้ายอาหารลูก หาบอกพ่อสิ ใครย้ายอาหารลูกคะ ย้ายมาไว้ตรงนี้ไง จะหมดแล้วเหรอที่พ่อซื้อมา
อ่ะพ่อ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เติมพลังก่อน
<laughs> นี่คือพลังของพ่อเหรอ พลังของพ่อคืออะไร ตอนเที่ยงเนี่ย
ขนมปังครับ
ท่านผู้ช
พ่อแปลงฟัง
มตอนนี้คือจะบอกว่าเหนื่อยมากๆเลยค่ะ โอ้โห 2 วันมาเนี่ยนะพ่อเนาะ ดูดิ ท่านผู้ชมกองขยะกองนี้นะ ยังไม่ได้เก็บนะ แล้วกองนู้นอีกกองนึงนะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านหน้าอีก เอ้ย ด้านหลังอีกนะ เป็นกองแบบ 2-3 กองเลย และอันนี้คือคุณพ่อเขาพักเที่ยงนะคะ อาหารเที่ยงของคุณพ่อก็คือขนมปังค่ะท่านผู้ชม นี่ กินไวนะคะ จะได้คุณพ่อบอกว่ารีบกินรีบทำงานต่อ นี่ดูความสู้ชีวิตของสองตายายนะ แล้วก็จะมีน้ำ หนึ่งขวด กรอกมาจากบ้าน เป็นไง อร่อยไหม เดี๋ยวตอนเย็นค่อยไปทำอาหารนะพ่อเนาะ
ครับ จะไปรดน้ำผักอยู่เนี่ย
โอ้ยทำตรงนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวก่อนกายใจเย็นๆอย่าเพิ่งนึกกะเดี๋ยวนึกแล้วมันก็เหนื่อยอีกอ่ะ
ไม่เหนื่อยนะมีความสุขดี
อะไรอ่ะ มีความสุขกับตาเหลือกเลยเห็นไหมนั่นน่ะ ดูให้ดูสภาพคุณแม่นะผู้ชม โอ้ยดูที่คาดผมมาดูที่คาดผมนั้นหลุดลงมานะจะปิดตาอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวดูคิดดู ดูสภาพคุณแม่นะคะ หน้าก็ไม่ได้แต่งลิปก็ไม่ได้ทาท่านผู้ชมดูนี่ ใส่หมวกมันไม่ถนัดนะคะ คุณแม่ก็เลยเอาผ้านะคะมาปิดหน้าไว้แบบนี้ กันฝุ่นกันความร้อนนะคะ แต่เช้าอ่ะท่านผู้ชมนี่เพิ่งได้นั่งเนี่ยค่ะ คุณแม่นะคะ แบบว่า เหนื่อยจนแบบว่ากินอะไรยังไม่ลงนะคะ แต่คุณพ่อก็เติมพลังไปก่อน
ลากมาให้
ไปค่ะท่านผู้ชมทำงานต่อค่ะ ลุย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  นี่นะคะชีวิตต้องสู้สองตายายนะคะ ถ้าเราไม่สู้ เราก็ถ้าเราสู้เราก็ยังมีสิทธิ์รอดนะคะ แต่ถ้าเราไม่สู้นะคะก็เหมือน
ตั้งกัน
คนที่ตายไปแล้วนะคะ เพราะว่าเรายังมีภาระหน้าที่นะคะ มีภาระแล้วก็มีหน้าที่นะคะที่จะต้องรับผิดชอบนะคะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของเรานะคะชีวิตของ ครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ นี่แหละนะคะคือแรงบันดาลใจนะคะที่ทำให้เรามีกำลังนะคะในการก้าวต่อไปนะคะ ทางโลกเราก็ไม่ละทางธรรม เราก็ไม่ทิ้งนะคะ ทำหน้าที่ ของเราไปนะคะ อันนี้ตอนนี้ผู้ช่วยกับคุณพ่อเขา มีหน้าที่เก็บนะคะคุณแม่ก็มีหน้าที่กวาด กอง นี่ยังไม่เสร็จนะท่านผู้ชมอันนี้แค่ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 50% นะคะ แต่อีก 50% เราต้องมาเก็บรายละเอียดอีกรอบนึงค่ะ ด้านนอกก็ยังไม่เสร็จ เดี๋ยววันด้านนอกเดี๋ยวเอาไว้วันอื่นนะคะวันนี้เดี๋ยวเก็บตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้องกลับบ้านสวนแล้วค่ะเพราะว่าต้องไปทำอย่างอื่นต่อนะคะ
ถอยไปหน่อย
เวลาเรามีปัญหานะท่านผู้ชม ให้เราสู้นะ เพราะว่าการหนีปัญหาก็เหมือนการหนีเงาตัวเองมันหนียังไงก็ไม่พ้นค่ะถ้าเราไม่เจอปัญหาวันนี้วันหน้าเราก็ต้องเจออยู่ดีทุกคน สู้เราเผชิญกับปัญหาเลยดีกว่านะคะ
อันนี้เดี๋ยวเราตักไปใส่ท้ายไปก่อน
ถือดาบคนละเล่มอ่ะท่านผู้ชมปัญหาถือดาบเล่มนึงเราถือดาบเล่มนึงก็ ซัดกันไปเลยค่ะนะคะ ดูซิว่าปัญหากับเราใครจะตายก่อนกันนะคะ
มัดไหม มัดแล้วเราเดี๋ยวเราลากเลย
แต่ถ้าคนเราอยากมีชีวิตรอดนะคะอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นยังไงมันก็ไม่ยอมแพ้อยู่แล้วทุกคนมันก็ต้องกัดฟันนะคะ กัดลิ้นตัวเองสู้อยู่แล้วค่ะเนาะ
เปื่อยแล้วมัด
เราเกิดเป็นคนอ่ะท่านผู้ชมชาติเดียวนะเราเกิดเป็นคนแค่ชาติเดียวนะทุกคน นะถ้าเราไ
นี่เดี๋ยวเราช่วยกันไปแป๊บเดียวจบละข้างใน
ม่สู้นะคะเราก็เหมือนคนที่ตายไปแล้วนะคะทางโลกทางธรรมเหมือนกันใช้กฎธรรมชาติเดียวกันนะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตคุณแม่ไม่เคยเกิดมาแล้วหนีปัญหาสักครั้งหนึ่งทุกคน นะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ สู้ค่ะนะคะ ถึงแม้ว่าการสู้ของคุณแม่นะคะ มันจะเป็นหนทางของความว่างเปล่า แต่อย่างน้อยเราก็ได้สู้ค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้ ผจญกับปัญหาค่ะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้เขาสองคนก็มัด บิ๊กแบ็กเรียบร้อย เดี๋ยวเอาใส่บนหลังคาค่ะ
เอาแขนตัวเอง
แล้วก็เอาไปทิ้งนะคะ
คนทั้งกระสอบ
นี่แหละทุกคนนะคะ
เดี๋ยวเขานี่มีคนช่วยเด้อ
จะช้าจะเร็วชีวิตคนเรามันต้องดำเนินต่อไป
คนช่วยในกองขยะ
นะคะ
มัดไปแล้วไป อันนี้ไปก่อน
บางทีการสู้ชีวิตของเรามันอาจจะทำให้เราดูเป็นคนมั่นใจในตัวเอง อาจจะทำให้เราดูเป็นคนก้าวร้าวนะคะทุกคน แต่มันคือเรื่องจริงทุกคน ถ้าเราไม่ให้กำลังใจตัวเอง ไม่ฮึกเหิมในใจตัวเองอะ แล้วใครจะมาให้กำลังใจเราเท่ากับตัวเราเองล่ะทุกคน ใช่ไหม คุณแม่นะคะ อยู่กับคุณพ่อมานะคะ คุณแม่ไม่เคย บอกคุณพ่อเลย ยอมเถอะ ยอมเถอะ ไม่นะคะ คุณแม่เป็นคนเห็นเป็นผู้หญิงแบบนี้นะ คุณแม่จับมือคุณพ่อเลย อย่ายอม นะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณยอมนะคะ คุณก็ต้องยอมตลอดไปชีวิตอะนะคะ คุณจะกลายเป็นคนขี้แอะ แล้วก็เป็นคนอ่อนแอตลอดไปค่ะ แต่ถ้าเราเป็นนักสู้นะคะ นักรบนะคะ ถึงแม้หลังเราจะเต็มไปด้วยบาดแผล จะเต็มไปด้วยเลือดนะคะ จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดนะคะ แต่ไอ้บาดแผลนี่แหละ มันจะหล่อหลอมให้เรากลายเป็นคนที่เข้มแข็ง กลายเป็น จอมยุทธอะทุกคนที่สามารถขึ้นไปอยู่บนภูได้อย่าง เขาเรียกว่าอะไร อย่าง เขาเรียกว่าอะไรอะ มันสุดอะ คำสุดอะทุกคนนะคะ เราก็จะเหมือนจอมยุทธหรือว่าจอมยุทธที่เขาแบบ ไปสนามรบอะทุกคนที่เขา สู้สงครามจนทุกอย่าง หมดแล้วอะค่ะนะคะ แล้วเขาก็ไปอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนภูอะค่ะ นะคะ สุดท้ายใจเขาอยู่ในความว่างเปล่าอะทุกคนนะคะ แต่เขารู้สึกสงบอะค่ะ เขารู้สึกสงบอะค่ะ เขารู้สึก สุขแล้วก็สงบ เพราะว่ามันได้ทะลุมิติผ่านหัวใจมันไปหมดแล้วทุกคน นะคะ พระพุทธเจ้าท่านสอนนะคะ ขอโทษนะที่เราพูดคำนี้ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าเมื่อไหร่เราเห็นทุกข์นะคะ เราก็จะเห็นธรรมนะคะ คุณแม่เป็นศิษย์มีครูท่านผู้ชม คำพูดคุณแม่เลยมันดูก้าวร้าวไงทุกคนนะคะ มันดูเป็นคนมั่นใจ มันดูเว่นเวอร์ ดูเพ้อเจ้อ แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะมาพูดอย่างนี้ได้ เพราะคุณแม่นะคะ อยู่กับคุณพ่อมาจะ30 ปีนะคะ จับมือคุณพ่อมาทุกสิ่งทุกอย่างทุกคน แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่คุณแม่จะต้องผ่านมันไปให้ได้ เช่นกันค่ะทุกคน นะคะ แล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยเช่นกันนะคะ นะคะ สิ่งที่อาจจะแบบ ฟังดูแล้วมันเศร้าใจสำหรับทุกคนแต่ว่าให้ทุกคน นี่ความคิดคุณแม่นะ ความทุกข์เนี่ยแหละทุกคนความทุกข์ความผิดหวังเนี่ยแหละ มันสอนคนให้มีปัญญาให้มีสติให้เรา เติบโตอะทุกคนนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งแล้วถ้าเราไม่ได้ลงมือทำนะคะเราอยากทำอะไรเราทำไปเลยแต่ขอแค่สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นทำไปเลยค่ะเพราะว่าวันเวลามันเดินไปข้างหน้านะคะเรารู้แต่วันนี้แต่พรุ่งนี้เราไม่รู้อะทุกคนอย่างน้อยวันนี้เราได้ลงมือทำอะนะคะอย่างน้อยเราก็ไม่เสียใจแล้วทุกคนคุณแม่ไม่เสียใจแล้วเพราะทำทุกอย่างแล้วทุกคนทุกสิ่งนะคะ ไม่มานั่งร้องไห้ฟูมฟายนะคะแบบแม้จะจากโลกนี้ไปนะทุกคนคุณแม่ก็ยินดีแล้วเพราะมันได้เต็มที่กับชีวิตหมดแล้วอะค่ะแต่ถ้าคุณแม่ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยเนาะอันนู่นก็กลัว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 ตอนนั้นต่างหากนะคะที่คุณแม่ต้องมานั่งเสียใจว่าทำไมอะทำไมเราไม่สู้ทำไมเราไม่ทำอะอะไรเงี้ยอันนั้นนะคือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับคุณแม่นะแต่นี่คุณแม่ทำทุกอย่างทุกคนแม่จะล้มเหลวแม่จะผิดหวังแม่จะไม่ ประสบผลสำเร็จอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคนช่างมันนะคะทุกคนอย่างน้อยก็ได้ลงมือทำนะคะ นี่แหละนะคะ นี่ นะคะ มันมี story อะไรเยอะแยะนะคะชีวิตคุณแม่นะคะบางอย่างก็พูดได้บางอย่างก็พูดไม่ได้เนาะ เพราะบางครั้งคุณแม่ก็ไม่อยากให้คำพูดของคุณแม่นะมันไปทำร้ายความรู้สึกของใครเนาะ นะคะแต่คุณแม่จะบอกเอาไว้ว่าตัวตนของคุณแม่คือคุณแม่เป็นแบบนี้ทุกคน นะคะ ความเชื่อและทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องลูกเรื่องสามีนะคะเรื่องชีวิตตัวเองทุกอย่างสิ่ง นะคะอยู่กับความศรัทธา ความเชื่อความหวัง นะคะความรักลงมือทำทุกคน นะคะ โลกนี้นะคะมันคือ วัฏฏะสงสารทุกคนถ้าเราเข้าใจธรรมะธรรมะคือธรรมชาตินะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างว่าชีวิตมันเป็นเช่นนั้นเองชีวิตมันเป็นเช่นนั้นแหละ นะคะเราก็จะมองทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ย นะคะ เอาหนทางของชีวิตเราเนี่ยแหละเป็นการปฏิบัติธรรมทุกคนนะคะ ความทุกข์ที่เราเจอในแต่ละวันในทุกนาทีในทุกอย่างทุกเรื่องราวนี่แหละเอาเป็น ข้อธรรมะนะคะในการปฏิบัติทุกคนเอ้ยนะคะดีนักแลทุกคน นะ พระพุทธเจ้าท่านก็สอนธรรมะของพระพุทธเจ้ามันลึกซึ้งทุกคนเขาให้เอาความทุกข์ที่เราเจอในแต่ละวัน ในทุกนาทีนี่แหละเป็นธรรมะนะคะในการข้อของการปฏิบัติเพราะเราจะเห็นความจริงที่ชัดมากเลยค่ะ เนี่ยคุณแม่เอาทุกอย่างในชีวิตคุณแม่เป็นการปฏิบัติธรรมหมดเลยนะ นี่นะคะ เห็นหมดชัดหมดทุกคน นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้นะคะ เดี๋ยว เราก็จะมาเคลียร์อีกนะคะ
เอาต้อง เอานี่ใส่
เศษน้ำมันตรงนี้นะคะ เอาไว้ขายค่ะทุกคนมันขายได้อยู่เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปขาย เดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดตรงนี้
จอก
นะคะ
ข้าง
ผ่อนธนาคารไปทุกคนนะคะ ทำเต็มที่นะคะ ที่สุดแล้วถ้ามันยังไงก็ค่อยว่ากัน นะคะ ทุกวันนี้นะคะ เราสองคนตายายนะคะ ก็ได้เงินจาก YouTube ได้เงินจากขายน้ำมันนวดบ้างนะคะ แล้วก็ในการแบบว่ามีของเก่าบ้างนะคะ ก็เอามาจ่ายค่าบ้านนะคะ บางเดือนก็ หมุนทันบ้าง บางเดือนก็หมุนไม่ทันบ้างนะคะ แต่เราก็ต้องใช้ชีวิตไปค่ะทุกคน อย่างที่คุณแม่บอกเนาะ ถ้าเรายิ่งเรากลัวนะคะ มันก็ยิ่งทำให้เรานะคะ คิดอะไรไม่ออก แต่ถ้าเราเอาชนะความกลัวได้นะคะ เราก็สามารถมองเห็นปัญหานะคะ แล้วก็ เราสามารถที่จะผ่านมันไปได้ ถ้าเรากลัวเราก็ยิ่งเครียดทุกคน สุดท้ายมันก็เหมือนเราตกหลุมดำนะคะ อย่างที่บอกอ่ะ พระพุทธเจ้าท่านสอนทุกคน ท่านสอนลึกซึ้งอ่ะ แล้วถ้าเรามองไม่เห็นเราจะไม่ดูไม่ออกนะคะ ทุกวันนี้นะคะ คุณแม่นะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตคุณแม่มีธรรมะของพุทธเจ้านะคะ ในการ ยึดเป็นที่พึ่งนะคะ สวดมนต์ทุกวันนั่งสมาธิทุกวันนะคะ เจริญสติปัญญาทุกวันทุกคน นะคะ เวลาที่มีความทุกข์เข้ามา อย่างบางเดือนนะคะ ทุกคนเงินไม่พอจ่ายค่าบ้านใช่ไหม สมมุติว่าอีก2วันเนี่ยแบบไม่มีตังค์จ่ายแล้วอะไรเงี้ย คุณแม่ก็ มีสติก่อนนะคะ และสุดท้ายก็คิดออกว่าจะต้องทำยังไง คุณแม่ก็มาเก็บของเก่ามารื้อนะคะ ของเก่าที่เราไม่ใช้แล้วเอาไปขายบ้างนะคะ อะไรเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะแปลสินทรัพย์เป็นทุนอะไรเงี้ยนะคะ ขายพวกของในบ้านอะที่มันไม่ใช้ใช่ไหมคะ ทุกคนก็เอามาขายปุ๊บแล้วก็เอามาหมุนเป็น ค่าผ่อนบ้านไปอะไรเงี้ย และอย่างอื่นเราก็ทำไปอะไรเงี้ย อย่างเช่นวันนี้นะคะ คุณแม่ เอ้ยวันพุธไม่ใช่วันนี้ วันพรุ่งนี้คุณแม่จะเอารถคันใหม่ไปซ่อมนะคะ พอไปซ่อมเสร็จปุ๊บถ้ามันดีใช่ไหมคะ คุณแม่ก็จะเอาไปร้องเพลงนะคะ ไปร้องเพลงแล้วก็ เอาไปทำมาหากินได้ด้วย เพราะแอร์มันเย็นละ มันสามารถขับไปเชียงใหม่ได้ไปไหนได้ ก็สามารถไปแบบ ทำงานหารายได้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ว่าไปเนาะ เนี่ยเราไม่สร้างหนี้เพิ่มอ่ะ ตอนแรกคุณแม่ไม่อยากได้แบบรถคันใหม่ด้วย เพราะมันต้องมานั่งผ่อนเงี้ยทุกคน แต่ว่าด้วยเหตุปัจจัยเนาะ ไม่มีอะไรบังเอิญเงี้ย คุณแม่ก็ กะว่าจะไม่มีหนี้มีสินแล้วทุกคนแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่สร้างเพราะว่าเราไม่มีอาชีพอะไรที่มันมั่นคงเนาะ แต่มันเหตุมันมาทุกคน มันห้ามไม่ได้หรอกนะคะ เหตุมันมา ในเมื่อมันมาแล้วเราก็ต้องจัดการเหตุนั้นเนาะ ตามไปตามเหตุตามปัจจัยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเสร็จปุ๊บนี่แหละ ก็มีเรื่องราวดีๆเข้ามาอีกเยอะอยู่ทุกคน เนาะ ซึ่งมันอยู่ในใจนี่แหละนะคะ ก็ อยากจะแบบให้แบบชีวิตของเราสองคนตายายนะคะ เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับคนที่กำลัง เจอกับปัญหานะคะ ปัญหามันมีด้วยกันทุกคนแหละ เล็กใหญ่นะคะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะผ่านมันไปได้ไหม นะคะ แต่เชื่อว่าคุณแม่จะผ่านมันไปได้ทุกคนเลยจะบอกต้องมีความเชื่อค่ะ ถ้าเราไม่มีความเชื่อนะคะ ไม่มีความศรัทธา ไม่มี ความหวัง ไม่มีความรักนะคะ การลงมือทำอ่ะ ก็จบเลยทุกคน จบตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นเลยนะ แต่คุณแม่มี5ข้อไง แต่ทุกคนเดี๋ยวคุณแม่ไปร้องเพลงนะ ได้แบบว่า วันหนึ่งนะคะ แบบชั่วโมงหนึ่ง600 300 400นะร้องแค่สักชั่วโมงหนึ่งก็มีรายได้เข้ามาเพิ่มละ พยายามทำงานพิเศษทุกคน เนาะ ไม่ใช่ว่าเราจะเอารถมาแล้วเราเอามาเป็นภาระนะ ตอนแรกอะ แต่ตอนนี้ คือแบบเขาเรียกอะไรนะ เราต้องมาดูแลเขาด้วยอะไรเงี้ย ช่างมันทุกอย่างมีทางออก โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำงานกันก่อนนะ เหลือเยอะอยู่ โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ถ้าพูดอะไรผิดถูกขัดหูใครหรือว่าไม่ถูกใจใครนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะ จะตั้งใจก็ตามไม่ตั้งใจก็ตามนะคะ ขอโทษด้วยนะบ๊ายบายทุกคน รักนะจุ๊บจุ๊บนะ รักจุ๊บพ่อบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย โชคดีโชคดีโชคดีทุกคนโชคดี